ไม่เห็นทางเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูเป็ดนะคะ มาดูไก่นะคะ
จะพาเป็ดไปเล่นน้ำ
ใช่ค่ะ ไปทางนี้แล้วก็
แต่ว่าเดี๋ยวไปดูน้ำก่อนว่าน้ำมันขาดฮ่องบ่
น้ำที่ไหน
เดี๋ยวต้องไปดูสถานที่ก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ ไปทางนี้ค่ะ มืดไปเลยค่ะ ไปดูกันนะคะ ให้เราไปฝนนำหน้าเลย
ดูสถานที่ก่อน ถ้าน้ำขาดแอ่งเฮาจั่งเอาเพิ่นไป โอ้ มีนกมาด้วย ไปแล้วนก
มีนกมาด้วย ให้หนูเดินนำหน้าสิ หนูเป็นคนผู้กดติดตาม
น้ำเยอะมากเลย
น้ำเยอะมากเลยอะ เพื่อนๆ ไปลงตรงนั้น
โอเค โอเค เดี๋ยวพาเป็ดไปได้ ไป
ไปได้นะคะ
เราจะไปปล่อยเป็ดกัน
เดี๋ยวจากนั้นเรามาดูถ่ายเป็ดกันก่อนนะคะ รีวิวเป็ดกันก่อน
ระวังไม้นะคะ
ใช่ค่ะ กลัวมันหาย กลัวมัน เห็นไหมคะ วันนั้นเราไม่ได้ขังมันไว้นะคะ เราปล่อยข้างนอกเลย เป็ดตัวใหญ่และตัวน้อยอะแม่ ตัวใหญ่และตัวน้อยที่มันหายไปอะ
เอาหินออกก่อน
เนี่ยค่ะ จิ๊บ นี่ เปิดออกเลย ใช่ นี่แหละ
มา มา ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บ ปิ๊บปิ๊บ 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 ปิ๊บ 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 มา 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 ปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บ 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 กอเตอร์ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บ มาแม่ล่ะ มาพี่ มาพี่ กอเตอร์ ไป มา มา ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บ ไปฝนเดินไปหาเป็ดแล้วก็ค่อยๆ เดินมา กินยังเนาะ อ่ะ ค่อยๆ เดินมาทีนี้ เรียกด้วย เรียกด้วย กดเถอะ เจออีหยังล่ะ
แม่มันเรียกมันนะ เรียกมันมาแม่
มันไม่มา ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บ กินหยังเนาะ บ่ไป บ่ลง สิพาไปลงน้ำแหม กินยังบุบาดนี่
เพื่อนๆหนูมันกินสิคะ เห็นไหม กินอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
ว่าสิพาไปลงน้ำเพิ่นบ่ไป
เพิ่นบ่ไป เลขอะไรเนี่ยแม่
เลขหนึ่ง
1 วัน 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เพิ่นหากินยังบุ
มาดูฝั่งนี้ค่ะ มาอ้อมไปดูฝั่ง
เดี๋ยวนะ เหมือนเสียงฟ้าร้องเลย
เพื่อนๆไปเรียกมันมาสิคะ
ฟ้าร้องจริงๆ
ตามหนูมาสิ
ไปไหนอ่ะ
เพื่อนๆมา มาเรียกเป็ดอะ
น้องไม่ไปลูก
มาอุ้มน้องสิ
ไม่ไปก็ไม่ไป หากินอยู่นี่แหละ ตบอีหยังของเรา ปล่อยน้องให้น้องกิน ดึงผักตำลึงนั่น โอ้ยอย่าลูก อย่าเฮ็ดแบบนั้น
ทำไมอะครับตำลึง อ๋อนี่ไง
เบิ่งเขาได้ผักแล้วนั่น เบิ่งแม่สิเอาผักตำลึงลงมาให้หนู หนูอย่าไปเตะน้องสิลูก
ไม่ได้เตะอะไรเลย
เราจะดึงตำลึงนะคะ ให้เป็ดนะคะ อ้าวลูก อ้าว กิน
กินสิ
ระวังมดแดงหนูน่ะ ระวังมดแดง ปล่อยลูกวางลงวางลงค่ะ
ให้กินแบบนี้ ยำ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 
ปล่อยลูก ปล่อยลูก ปล่อย ปล่อย เดี๋ยวน้องกินเอง โอ้ นู่นแบ่งให้ไก่ด้วย ไก่เยอะแยะเลย เอ้า อย่าแย่งกัน กินน้ำกัน
วันอาทิตย์ แม่นั่นแหละนั่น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  นี่น้องกำลังกินใหญ่เลยนะคะทุกคน ทุกคนทำไมไม่พาเป็ดไปเล่นน้ำคะ ฮะ
ว้าว ฟ้าร้องแล้ว
แม่พาหนูไป
แม่ว่าฝนจะมานี่คืนนี้นี่
พาหนูไป
ไปไหน
พาเป็ดไปเล่นน้ำ
เป็ดไม่ไปลูกฝนจะมาแล้วเป็ดก็เลยไม่ไป
ทำไมเป็ดมันไม่ ลง
ฝนจะมา
มันไปที่อื่น
เอาอย่าแย่งกัน เอาแบ่งกัน
แม่ หนูอยากไปซื้อไอติม
เอาตำลึงให้เป็ดให้ไก่นะคะ
หนูอยากไปซื้อไอติม
เอาไป กิน
ไม่ให้หนูไปซื้อไอติม
กินผัก เนี่ย ไปแย่งเขาหยังล่ะเป็ดน่ะ อยู่นี่ก็มีนี่ ไก่ทำไมเห็นสี่ตัว อีกสองตัวไปไหนนี่ หืม สองตัวไปไหนคะ <coughs> มาแล้ว มาแล้ว สองตัวมาแล้ว โอ้ โอ้ ไปไสเนาะ ไปไสเนาะ แล่นไปไสเนาะ บัดนี้เนาะ ไปไส ไปหาเขา อย่าไปหาแหบ
แหบเลย แหบเลย ไปแม่ แม่ เข้า
คันคายเด้อลูก
เยอะ ทำไมไม่กิน ฮะ โอ้ย หาไก่ โอ้ย
โอ้ มืดมาแล้วเว้ย นู่นเหมือนฝนจะมา
วันนี้หนูจะไปเที่ยวเซเว่น ไปเที่ยวเซเว่น ไปเลาะเล่น
<laughs> ปั่นจักรยานนี้ไปใช่ไหม
ใช่
ไก่เหลือหกแล้วค่ะ ตกน้ำตัวหนึ่ง
ใช่ค่ะ ไอ้น้ำตาลนะคะ
เป็ดมีห้า ไก่มีหก
ไป ไป ใช่ ใช่ เพื่อน
โอ้ย ดำแท้
วันนี้เราก็ถึงเซเว่น มีเป็ดด้วยนะคะ เป็ดตามมาจนถึงเลยนะคะ ไก่ก็ตาม
หนูลองเดินไปดิ เป็ดมันจะตามตูดหนูไหม อ่ะ ไปไป เดิน เดิน เดินไปนู่น เดินไปหารถแดงนู่น ไปแล้ว ไปแล้วเว้ย เอาเดิน เดิน วิ่ง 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 <laughs> โอ้ หยุดชะงัก เอา โอ้ย บนแลน แลนนำก้นสนั่น มาแล้ว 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 โอ้ ต่อแถวกัน เอื้อยเธอนั่นแล่นฮวนอยู่ เอื้อยเธอนั่นนะ
จับน้องน้อย จับพี่ใหญ่ คู่กัน แม่ดูมันคู่กัน เฮ้ยเห็นหน้าไหมคะ นี่
เห็นค่ะ ชื่ออะไรมั่ง
อันนี้ไอ้เพนกวิน อันนี้ไอ้โคล่า
<laughs> เฮ้ย
เข้ากะละมัง
เฮ้ย หมุนเข้าไปยัง ดุดเข้าไปยังนี่ ดุดเข้าไปมันได้กินอยู่บ่เดี๋ยวนี้ อะ มันสิขาด เบิง เบิง เบิง
มากลับบ้าน
ไป มันสิขาด
กลับบ้านกัน เด็กๆทุกคน ไป เลี้ยวแล้ว เลี้ยวแล้ว
มา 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 เร็ว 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 เอา เอา วิ่ง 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 ไปเลย เร็ว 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 แล่นได้ไว แล่นได้ไว <laughs> เออ มันต่อแถวกันน่ารักมากเลย ทั้งนี้ก็แล่นคือกัน <laughs> ไม่ไปฝนไหมลูก ไม่เอาสอดเข้านะคะ โอ้ย อย่ายำกันแหม
เพื่อนๆ ดู ขี่รถไฟนะคะ ดูนะคะ
<laughs>
แต่มีไก่อยู่ด้วยนะ แม่ฝากไว้กับหนูหน่อย เดี๋ยวพามาดูไก่ของหนูนะคะ
ว่าจะพาเป็ดไปลงน้ำ เป็ดไม่ไปนะคะ เอาแหบขาแล้วเว้ย <laughs> เป็ดแหบขาเธอแล้วเว้ย จับมาอีกล่ะ ไอ้น้ำเขียว ใช่ไหม
น้ำเขียวกลัวหลอน
น้ำเขียว ไอ้น้ำเขียว เป็ดนำก้นมาแล้วนั่น อย่า เป็ดสิเฮ็ดให้น้อง
ดูสิ เดี๋ยวพาไปปั่นจักรยานเล่นกัน ไป อย่างแรกขึ้นจักรยานก่อนเลย จักรยานเล่นกับไก่เยอะ แม่ดู หนูปั่นแบบไม่จับก็ได้ด้วย
โอ้ เหม็นขี้ไก่โป
แม่ดู ไม่ล้มเลย
เก่งมากค่ะ มันสิล้มได้จังไหนเนาะ มันสี่ขาพุ้น
สีขาวจริงด้วย แม่แล้วนี่ล่ะ ล้อทำอะไร ล้อเอาไว้ทำอะไร ฮะ นี่แหละที่ปู่อยากได้หูขาวสวยๆแบบนี้เหรอ โอ้ ซิงซิง
ให้เป็ดเที่ยวเล่น โอ้ย หมุนเข้าไปยังนะแม่ใหญ่ พูด